เรื่อง พระนางสัมพุรา จงรักต่อ พระสามี ครั้งหนึ่งมีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งของพระเจ้าพรหมทัต ทรงพระนามว่า พระโสธิเสน พระโสธิเสนมีพระชายา พระนามว่าสัมพุรา มีรูปร่างอย่างเทวดา ต่อมาพระโสติเสนเกิดเป็นโรคเรื้อน ได้หนีไปรักษาอยู่ในป่า พระนางสัมพุรา ตามออกไปปฏิบัติแต่เมื่อหายจากพระโรคแล้ว ก็กลับบ้านเมืองก็ลืมพระนางสัมพุราเสีย มัวแต่ไปหลงนางสนมอื่นๆ พระราชบิดาจึงได้ทรงสอนให้รู้ว่า พระนางสัมพุราเป็นพระชายาที่หาได้ยาก พระเจ้าโสติเสนทรงนึกถึงความหลังได้ก็ทรงขอโทษ มาชาติสุดท้ายพระเจ้าโสติเสนได้มาเกิดเป็น พระเจ้าประเสนทิโกศลพระนางสัมพุราก็ได้มาเกิดเป็นพระนาง มาริกามเหสีเหมือนเดิม พระราชบิดาก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องสอนบุรุษ ไม่ให้ลืมภรรยาเก่าที่เป็นคู่ทุกข์คู่ยาก เรื่องต่อไปพระเจ้าแผ่นดินไม่ตั้งอยู่ในธรรม ครั้งหนึ่งมีพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าปัญจละ อยู่ในเมืองอุตรปัญจละเป็นผู้ ไม่ตั้งอยู่ในธรรมมีแต่ลำเอียงด้วยอคติสี่ บีบคั้นประชาชนให้เดือดร้อนด้วยส่วยอากรเกินไป จึงมีรุกขเทวดาองค์หนึ่งซึ่งสิงอยู่ที่ต้น กันทุตินทุกะ คือต้นตะโกนา ที่เคยได้รับเครื่องสังเวยอยู่เสมอ ไปแสดงธรรมถวายแล้วก็ทูลสั่งว่าขอให้พระองค์ไปเที่ยวสอดส่องประชาชนให้รู้ว่าเป็นอย่างไร ทูลแล้ว เทวดาก็ กลับไป พระเจ้าปัญจละก็ทรงมอบราชกิจทั้งปวงให้อำมาตย์แล้วเสด็จออกจากพระนครไปกับปุโรหิตคนหนึ่งซึ่งเป็นราชครู เมื่อเสด็จ ได้ไปโยชน์หนึ่งก็ถึง หมู่บ้านตำบลหนึ่ง ในหมู่บ้านนั้นก็มีตาแก่คนหนึ่ง หาหนามไปปิดประตู บ้านไว้แล้วก็พาลูกเมียหนีเข้าป่าไป เมื่อถึงเวลาเย็นก็พากลับมา แต่ได้เผอิญ ไปเหยียบหนามเข้าจึงนั่งลงบน นั่งลงแล้วก็บ่งแล้วก็ด่ากันว่า จงให้พระเจ้าปัญจละถูกลูกศรเสียบอกในสงครามให้ได้รับความเจ็บปวดเหมือนกับเราถูกหนามยอกในบัดนี้พระเจ้าปัญจละจึงตรัสขึ้นว่าตาแก่แล้วไม่เห็นอะไรได้ถนัด ไปถูกน้ำเข้าเองเหตุไรจึงด่าพระเจ้าแผ่นดิน ตาแก่ก็ตอบว่าเพราะเหตุว่าพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ไม่เอาใจใส่บ้านเมืองเลยมีแต่กดขี่เอาภาษีอากรพวกโจรก็ชุกชุมต้องหาหนามมาปิดประตูบ้านล้อมรั้วบ้านจึงได้ถูกหนามอย่างนี้ พระเจ้าปัญจละได้ทรงสดับแล้วจึงตรัสกับปุโรหิตว่าตาแก่นี้พูดก็ถูกแล้วก็เสด็จต่อไปได้ไปถึงอีกตำบลหนึ่งก็ได้ฟังเรื่องหญิงแก่เข็ญใจคนหนึ่งมีลูกสาวสองคน หญิงแก่นั้นไม่ให้ลูกสาวไปไหนมีแต่ไปเที่ยวเก็บผักหักฟืนเอง มาวันหนึ่ง เวลาหญิงนั้นขึ้นไปเก็บผัก พลัดตกลงมาจากต้นไม้หญิงนั้นก็จึงด่าขึ้นว่าพวกหญิงสาวในบ้านเมืองนี้หาผัวไม่ได้กระทั่งแก่ เมื่อไรหนอพระเจ้าแผ่นดินเมืองนี้จึงจักตาย ปุโรหิตจึงถามว่าขึ้นว่านี่แน่ยายพระเจ้าแผ่นดินห้ามไม่ให้ผู้หญิงมีผัวเหรอก็ตอบว่าไม่ได้ห้ามหรอกแต่ว่า พระเจ้าแผ่นดินประเทศนี้มีแต่กดขี่บ่าวไพร่เก็บส่วยสาอากรทำให้คนลำบาก ในการที่จะหาเลี้ยงลูกเมียจึงไม่มีใครอยากมีเมีย พระเจ้าแผ่นดินจึงตรัสตอบปุโรหิตว่าหญิงนี้พูดก็ถูกแล้วแล้วก็เสด็จต่อไปอีก ได้ไปพบชาวนาคนหนึ่งกำลังไถนาอยู่ โคของเขาถูกผานไถที่เท้าแล้วก็นอนลงนอนเจ็บอยู่ชาวนานั้นก็ด่าขึ้นว่าขอให้พ่อพระเจ้าปัญจละถูกหอกแทงตายในสงคราม เหมือนกับโคตัวนี้เถิดปุโรหิตจึงว่าเหตุไรเจ้าจึงว่าอย่างนี้ชาวนานั้นก็บอกว่าเพราะพระเจ้าแผ่นดินไม่เอาใจใส่ ปกครองบ้านเมืองมีแต่บีบคั้นบ้านเมืองให้เดือดร้อนทั้งพวกโจรก็ชุกชุม พวกราชบุรุษก็มีแต่เที่ยวเก็บส่วยอากร ข้าพเจ้ามัวแต่คิดเป็นทุกข์จึงเผลอไป ผานไถจึงไปถูกเท้าโคของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงได้ด่าขึ้นอย่างนี้ เมื่อพระเจ้าแผ่นดินได้ทรงสดับแล้วจึงตรัสว่าถูกแล้วเสด็จต่อไปได้พบชายคนหนึ่งรีดนมโคอยู่ โคได้เตะมือชายคนนั้นให้น้ำนมหกไปหมดชายคนนั้นจึงด่าขึ้นว่าขอให้พระเจ้าปัญจละถูกฟันด้วยดาบในสงครามเหมือนกับโคเตะมือเรานี้เถิด ปุโรหิตจึงว่าพระเจ้าแผ่นดินให้โคเตะมือเจ้าหรือ ปุโรหิตก็ตอบว่าไม่ใช่หรอกแต่ว่าที่ข้าพเจ้าต้องรีดนมโคลำบากอย่างนี้ก็เพราะว่าพวกราชบุรุษมาเร่งรัดเอาน้ำนม พระเจ้าแผ่นดินได้ทรงดับแล้วก็ชวนปุโรหิตเสด็จกลับมาถึงบ้านแห่งหนึ่งซึ่งพวกราชบุรุษผู้เก็บส่วย ฆ่าลูกโคอ่อน เอาหนังไปทำ ผักดาบแม่โคก็เสียใจเที่ยวร้องหาลูก พวกเด็กจึงด่ากันว่าขอให้พระเจ้าแผ่นดินจงตาย พัดลูกพัดเมียเหมือนแม่โคพัดลูกนี้เถิดปุโรหิตจึงว่าพระเจ้าแผ่นดินไปทำให้แม่โคพัดลูกหรือพวกเด็กก็ตอบว่าไม่ใช่แต่พวกราชบุรุษมาเที่ยวฆ่าเอาหนังลูกโคไปทำฝักดาบเสียมากต่อมากแต่ทรงฟังแล้วก็เสด็จต่อไป ได้พบหลุมฝูงกาลงกินกบอยู่ในสระแห่งหนึ่ง ในเวลานั้นก็มีลุกขเทวดาองค์หนึ่งบันดาลให้กบด่าขึ้นเป็นภาษามนุษย์ว่าขอให้พระเจ้าปัญจละกับบุตรจงถูกฆ่าในสนามรบ เหมือนพวกเราถูกฝูงกาฆ่านี้เถิด ปุโรหิตจึงว่าเฮ้ยเจ้ากบพระเจ้าแผ่นดินให้ฝูงกามาฆ่าพวกเจ้าหรือ กบก็ร้องตอบว่า เจ้าเป็นคนไม่มีศีลมีธรรม มายกย่องนับถือพระเจ้าแผ่นดินที่ทำให้คนเดือดร้อน ทั่วแผ่นดินอยู่ได้ ถ้าเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินจัดการบ้านดีแล้วบ้านเมืองดีแล้วการทำมาหากินของคนก็จะดีขึ้น ฝูงกาก็ได้อาศัยกินเศษอาหารของมนุษย์ไม่ต้องมาเที่ยวหากินกบอย่างนี้พระเจ้าปัญจละจึงทรงดำริว่าถึงสัตว์เดรัจฉานก็ยังพากันด่าเรา ต่อไปนี้เราจัดการบ้านเมืองให้ดีไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนแล้วก็เสด็จกลับ ต่อไปนั้นก็ทรงละอคติ 4 เลิกการบีบคั้นภาษีอากร จัดการทำมาค้าขายและราชการให้ดีขึ้น จนตลอดพระชนมายุของพระองค์ มาชาติสุดท้ายลุกขเทวดานั้นก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าผู้เป็นหัวหน้าปกครอง ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดีมีแต่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนแล้วก็จะมีแต่ผู้แช่งชักหักกระดูก ต่อไปเรื่องนกแสดงธรรมสอนพระเจ้าแผ่นดินได้ ครั้งนู้นครั้งหนึ่งพระเจ้าแผ่นดินเสด็จไปประพาส พระราชอุทยานได้ทอดพระเนตรเห็นรังนกอยู่บนกิ่งรัง จึงตรัสสั่งให้ราชบุรุษขึ้นไปดู ราชบุรุษเห็นมีฟองไข่นกสามฟองอยู่ในรังนกจึงลงมาทูลให้ทรงทราบจึงโปรดให้นำไข่นกทั้งสามฟองนั้นลงมา ตรัสถามอมาตย์ว่าเป็นไข่นกอะไรคนหนึ่งก็ทูลตอบว่าเป็นไข่นกหลายอย่างต่างกัน อมาตย์อีกคือเป็นฟองหนึ่งเป็นนกฮูกฟองหนึ่งเป็นไข่นกสาลิกาฟองหนึ่งเป็น ไข่นกแก้ว จึงทรงมอบให้ อมาตย์คนละฟองตรัสสั่งให้ประคับประคองไว้ให้ดี เมื่อลูกนกแตกจากเปลือกไข่มาแล้วจงเลี้ยงให้ดี เราไม่มีลูกจะให้เป็นลูกของเราอมาตย์ทั้งหลายก็ทำตามพระบรมราชโองการ ต่อมาไข่นกฮูกก็แตกเป็นตัวออกมาก่อน อมาตย์จึงถามพวกพรานนกดูว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เมื่อ พวก พรานนกตอบว่าเป็นตัวผู้จึงไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินให้ทรงทราบ พระเจ้าแผ่นดินจึงตรัสว่าจงเลี้ยงลูกของเราให้ดีและตั้งชื่อให้ว่านก เวสสันตระ ต่อมานกสาลิกา ก็ทำลายฟองไข่ออกมาเป็นตัวเมียให้ชื่อว่านางกุณฑวินีต่อมานกแก้วก็ทำลายฟองไข่ออกมาให้ชื่อว่า นกชัมพุกะ เมื่อนกทั้งสามโตขึ้นก็พูดภาษามนุษย์ได้คล่องถึงกับนกเวสสันตระ แสดงธรรมถวายพระเจ้าแผ่นดินได้ ว่าพระเจ้าแผ่นดินควรจะดำรงอยู่ในราชธรรม10ประการคือการไม่พูดเพ้อเจ้อหนึ่ง ไม่รู้อำนาจแก่ความโกรธหนึ่ง ไม่เห็นแก่ความเพลิดเพลินเกินไปหนึ่งไม่ทำสิ่งที่จะทำให้เดือดร้อนภายหลังหนึ่ง ไม่ประมาทมัวเมาหนึ่งมีความภาคเพียรดีหนึ่งไม่ริษยาผู้อื่นหนึ่งใช้แต่คนที่มีปัญญาและมีความเพียรหนึ่ง กำจัดคนที่ไม่ดีหนึ่งพยายามทำแต่บุญกุศลหนึ่ง ต่อมา นางนกคุณ กะลินี และนกสาลิกาก็ได้แสดงธรรมถวายอีกหลายข้อคือข้อที่หนึ่งว่าขอให้ทรงทราบ อำมาตย์ผู้มีปัญญาเฉียวฉลาด มีศีลธรรมดี ข้อที่สองว่าขอให้อำมาตย์ผู้รู้จักรักษา พระราชทรัพย์เป็นผู้ จัดราชกิจทั้งปวงข้อที่สามว่าขอจงทรงเคราะห์สงเคราะห์คนภายในให้ดีอย่าหลงเชื่อผู้อื่นข้อที่สี่ว่าขอจงทรงเอาพระทัยใส่ต่อความเจริญขึ้นและหมดไปแห่งพระราชทรัพย์ และทรงพิจารณาถึงสิ่งที่ควรและไม่ควร ทรงข่มผู้ที่ควรข่มยกคนที่ควรยกข้อที่ห้าขอจงทรงสั่งสอนประชาชนให้รู้จักเหตุผลทั้งปวงข้อที่หกขออย่าทรงผุนผันในเหตุการณ์ทั้งปวงข้อที่เจ็ดขออย่าลุอำนาจแก่ความโกรธขออย่าให้มหาชนในพระราชอาณาจักรได้รับความเดือดร้อนข้อที่แปดขออย่าทำพระราชทรัพย์ให้ชิบหายไปโดยเหตุที่ไม่จำเป็น ต่อมาอีกไม่นานนกแก้วนกชัมพูกะก็ได้แสดงธรรมถวายว่า กำลัง ในโลกนี้มีอยู่ห้าอย่างคือกำลังแขน กำลังทรัพย์กำลังอำมาตย์กำลังชาติตระกูล กำลังปัญญา กำลังทั้งห้านี้ดีกว่ากันเป็นขั้นๆไป แต่กำลังปัญญาดีกว่ากำลังทั้งหมด แล้วแสดงเหตุให้เห็นกำลังปัญญาต่อไป แล้วแสดงธรรมจริยา10ประการต่อไปว่าขอมหาราชเจ้าจงทรงประพฤติธรรม ในบุคคล10จำพวกคือ มารดาบิดาบุตรภรรยาหนึ่งมิตรอมาตย์หนึ่ง พลพาหนะหนึ่งบ้านและคามนิคมหนึ่ง รัฐชนบทหนึ่งสมณพราหมณ์หนึ่ง เนื้อนกหนึ่งดังนี้ มาชาติสุดท้ายพระเจ้าพาราณสีก็ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ นางนกสาลิกาได้มาเกิดเป็นนางอุบลวรรณา นกฮูกก็ได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตรนกแก้วก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าพระเจ้าและพระสาวกสาวิกา เมื่อสร้างบารมีมามากแล้วถึงจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ ยังมีปัญญาดี เอาอีกเรื่อง สาระพังคะฤาษี ครั้งหนึ่ง ยาวเรื่องนี้ยาว เวลาบุตรของพราหมณ์โลหิต เกิดขึ้นมา อาวุธทั้งปวง ในเมืองพาราณสีก็ลุกเป็นเปลวไฟปุโรหิตจึงออกไปดูดวงดาวแน่ใจว่าลูกของเราจักวิเศษทางธนู เช้าขึ้นจึงไปกราบทูลพระเจ้าพาราณสีให้ทรงทราบ แล้วตั้งชื่อลูกว่าโชติบาล เมื่อโชติบาลอายุได้16ปีก็ได้ไปเรียนในเมืองตักกศิลา สำเร็จวิชาธนูอย่างเอกแล้วกลับมาแสดงวิชาธนูถวายพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินทรงโปรดปรานมากตรัสว่าพรุ่งนี้เช้าจักตั้งเป็นเสนาบดี แต่พอถึงเวลากลางคืนกุมารโชติบาลก็คิดว่า เราจะอยู่ไปก็มีแต่จะมากไปด้วยบุตรภรรยาอันก่อให้เกิดทุกข์ พอถึงเวลากลางคืนจึงหนีออกไปบวชเป็นฤาษี มีชื่อว่า สาระพังคะฤาษีได้สำเร็จฌานภายใน7วัน พระเจ้าพระฤาษีก็กรีธาพลออกไปหาได้ฟังธรรมของฤาษีแล้ว ก็ทรงบรรพชาพร้อมกับราชบริวาร ต่อมามีศิษย์ผู้ใหญ่ ถึง7รูปคือ สาริสระ1เมนทิสระ1ปภัตตะ1กาเลเทวระ1กีสวัชชะ1อนุสิสสะ1นารทะ1กีสวัชชะฤาษีได้ลาไปพักอยู่ในพระราชอุทยานของ พระราชาทันทกีในเมืองอีกเมืองหนึ่ง มีเสนาบดีผู้หนึ่งได้รับเป็นโยมอุปถาก อยู่มามีนางนครโสเภณีคนหนึ่งถูกพระเจ้า ทันทกีถอดออกจากตำแหน่ง แล้วก็อยู่มาหนึ่งหญิงนครโสเภณีนั้นก็ได้ออกไปพบกัสสวัชชะ ฤาษีที่พระราชอุทยานคิดว่าผู้นี้ คงจะเป็นการกินี เราจึง รอยครีโทษลงมาที่ตัวผู้นี้ให้หมดเคราะห์ ร้ายเสียที คิดแล้วจึงให้พวกสาวใช้ไปตักน้ำมาให้ ได้ไปล้างหน้าบ้วนปากถูฟันถมน้ำลายรดศีรษะหรือสีลงไปแล้วก็กลับ พอดีในวันนั้นก็ได้รับตำแหน่ง คืนเหมือนเก่าอีกจึงเข้าใจว่าเป็นเพราะได้ลอยกรีโทษลดศีรษะฤาษีลงไป ต่อมาอีกไม่กี่วันปุโรหิตก็ถูกถอดจากตำแหน่ง และก็ไปถามหญิงนครโสเภณีนั้นว่า เหตุไรจึงได้รับตำแหน่งคืนหญิงนครโสเภณีก็เล่าให้ฟังตามความคิดของตน ปุโรหิตก็ไปทำเหมือนกันแล้ว ก็กลับมาก็ได้ตำแหน่งคืนอีก อยู่มาไม่ช้าก็เกิดโจรผู้ร้ายขึ้นในชายแดนพระเจ้าทันทกีจะทรงยกพลไปปราบจึงตรัสถามปุโรหิตว่าจะชนะหรือแพ้ปุโรหิตก็ทูลว่าถ้าไปลอยกรีโทษลงที่ตัวการละกินี ที่อยู่ในพระราชอุทยานก็จะทรงชนะ พระเจ้าทันทกีทรงหลงเชื่อก็ไปกระทำตามและยกไปปราบพวกโจร ฝ่ายเสนาบดีจึงไปรู้เรื่องทีหลัง ก็ไปหา น้ำรด สงฆ์ฤาษีให้สะอาดบริสุทธิ์ดีแล้วก็ถามว่าพระราชาจักเป็นอย่างไร ฤาษีตอบว่าพวกเทวดาโกรธนักอีก7 วันพวกเทวดาจะทำให้ประเทศนี้พินาศท่านจงหนีไปอยู่ที่อื่นเสีย เสนาบดีก็รีบพาบุตรภรรยาออกไปจากประเทศนั้น ฝ่ายสละพังคะฤาษี ได้ให้ฤาษีหนุ่ม2 รูปไปนำ กีสวัชชะฤาษีมาเสีย เมื่อพระเจ้าทันทกีได้ชนะแล้วก็เสด็จกลับ พวกเทวดาก็บันดาลให้หาฝนตกลงมาทำพื้นที่ให้สะอาดและบันดาลให้หาฝนทรายตกลงมาเป็นลำดับที่2ให้ฝนดอกไม้ทิพย์ตกลงมาเป็นลำดับที่3ให้หาฝน เงินทองตกลงมาเป็นลำดับที่4ให้หาฝนทิพย์ อาทรตกลงมาเป็นลำดับที่5ทำให้คนทั้งหลายชื่นชมยินดีแล้วจึงให้หาฝนอาวุธต่างๆตกลงมาเป็นลำดับที่6ให้หาฝนถ่านเพลิงตกลงมาเป็นลำดับที่7ให้หาฝนภูเขาไฟตกลงมาเป็นลำดับที่8ให้หาฝนทรายละเอียดตกลงมาเป็นลำดับที่9ท่วมแผ่นดินสูงขึ้นไปถึง60 ศอกทั่วทั้งประเทศทำให้ประเทศบ้านเมืองของพระเจ้าทันทกีพินาศไป ส่วนพระเจ้าทันทกีก็ได้ ตกนรกขี้เถ้าร้อน คราวนั้นพระเจ้ากาลิงพระเจ้าอัฏฐกะ พระเจ้าพีมรกะมรัฐะซึ่งอยู่ในประเทศใกล้เคียง ก็อยากจะทราบว่าพระเจ้าทันทกีไปเกิดที่ไหนจึงได้ยกพลขึ้นไปที่แม่น้ำโคทาวารีเพื่อจะถาม สารพังคะฤาษีพระอินทร์ทรงทราบจึงเสด็จลงมาไปหาสารพังคะฤาษีพร้อมกันแล้วพระอินทร์จึงขอโอกาสถามปัญหาขึ้นว่า บุคคลฆ่าสิ่งใดแล้วไม่เสียใจ ฤาษีทั้งหลายสรรเสริญการละสิ่งใดว่าเป็นการดี บุคคลควรอดกลั้นคำหยาบของใคร สารพังคะฤาษีแก้ไขว่า บุคคลฆ่าความโกรธแล้วไม่เสียใจ ฤาษีทั้งหลาย สรรเสริญการละความลบหลู่คุณของคนอื่นว่าเป็นการดี บุคคลควรอดทนคำหยาบของคนทั้งปวง ลำดับนั้นพระอินทร์จึงถามต่อไปว่าบุคคลย่อมอดทนต่อถ้อยคำของคนที่เสมอตน และดีกว่าตน แต่ไม่อดทนต่อถ้อยคำของผู้ที่เลวกว่าตนเป็นเพราะเหตุใด ฤาษีก็ตอบว่าบุคคลอดทนต่อถ้อยคำของผู้ดีกว่าตนได้เป็นเพราะความกลัว อดทนต่อคนที่เสมอกันได้เป็นเพราะกลัวจะเกิดปากเสียงกันขึ้น ส่วนผู้ที่เลวกว่าตนย่อมไม่กลัวอะไรแต่ว่าการอดทนต่อผู้เลวกว่าจัดว่าเป็นการอดทนอย่างสูง พระอินทร์จึงให้แสดงอานิสงส์ของความอดทนให้ฟัง ฤาษีจึงแสดงให้ฟังว่าถึงเสนาหมู่ใหญ่พร้อมทั้งพระราชาที่สู้รบกัน ก็ไม่ได้ความเจริญอันสัปบุรุษผู้มีความอดทนจักต้องได้เพราะเหตุว่ากรรมเวรย่อมระงับไปได้ด้วยความอดทน ไม่ระงับไปด้วยการสู้รบกัน ลำดับนั้นพระอินทร์จึงตรัสถามต่อไปว่าพระราชาทั้งสี่คือพระราชาทันทกีหนึ่ง นาริกีละหนึ่งอัชนะหนึ่งกาละภุหนึ่งที่เบียดเบียนฤาษีทั้งหลายและไปเกิดที่ไหน ฤาษีก็แก้ไขว่าแก้ว่าพระราชาทันทกี ไปเกิดในนรกขี้เถ้าร้อน นาริกีละที่ให้สุนัขกัดพวกฤาษีตายได้ไปเกิดในนรกอันเต็มไปด้วยฝูงสุนัขอัญชุนะที่ยิงอังคีรสะฤาษีตายได้ไปเกิดในนรกอันเต็มไปด้วยหอกดาบ กลาภุที่ให้เฆี่ยนตีตัดมือตัดเท้าตัดจมูกของขันติวาทีฤาษีได้ถูกแผ่นดินสูบลงไปในอเวจี เมื่อกษัตริย์ทั้งสามได้ฟัง คำเล่าอย่างนี้แล้วก็หมดสงสัยพระอินทร์ก็ตรัสสรรเสริญว่าแก้ถูกต้องแล้วตรัสถามต่อไปว่าคนชนิดไรเรียกว่าคนมีศีลคนชนิดไรเรียกว่ามีปัญญาคนชนิดไรเรียกว่าสัปบุรุษ สิริไม่ละทิ้งคนชนิดใดฤาษีก็แก้ว่า ผู้ไม่ทำบาปด้วยกายวาจาใจเรียกว่าผู้มีศีล ผู้รู้เหตุรู้ผลรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์แล้วไม่ปล่อยให้สิ่งที่เป็นประโยชน์เสียไปเรียกว่าผู้มีปัญญา ผู้กตัญญูกตเวทีเรียกว่าสัพบุรุษผู้มีศรัทธามีเมตตามีใจเผื่อแผ่ยินดีในการให้ทานช่วยเหลือผู้อื่น พูดคำสละสลวยพูดคำอ่อนหวานอย่างนี้อยู่เสมอสิริย่อมไม่ละทิ้งไป เมื่อพระอินทร์ได้ฟังคำแก้อย่างนี้ก็ตรัสสรรเสริญว่าดีแท้จึงตรัสถามอีกว่าศีลสิริธรรมของสัพบุรุษ ปัญญาทั้งสี่อย่างนี้ไหนประเสริฐกว่ากัน ฤาษีก็แก้ว่าปัญญาประเสริฐกว่า พระอินทร์ถามต่อไปว่าคนในโลกนี้จะทำอย่างไร จะทำอะไรจะประพฤติอะไรจะคบคนชนิดไรจึงจะได้ปัญญา ฤาษีก็แก้ว่าต้องเรียนต้องถามต้องฟังให้ดีต้องคบคนที่เล่าเรียนมากคบคนที่มีปัญญาดีจึงจะได้ปัญญา ทั้งให้พิจารณาโทษ แห่งกามคุณไว้ให้มากว่า กามคุณเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์จึงจะละความโกรธได้และให้ตั้งใจแผ่จิตเมตตาจึงจะไม่มีผู้ติเตียนจึงจะได้เกิดขึ้นไปเกิดในพรหมโลก เมื่อพระราชาทั้งสามได้ทรงสดับก็ขอบรรพชาเป็นฤาษี เมื่อให้กษัตริย์ทั้งสามบรรพชาแล้วในไม่ช้า สารพังคฤาษีก็ทำการกริยาพวกฤาษีก็พากันทำศพเทวดาก็พากันบูชาศพแล้วก็เลิกประชุม มาชาติสุดท้าย กีสวัชชะฤาษีก็ได้มาเกิดเป็นพระโมคคัลลา สารพังคะฤาษีได้มาเกิดเป็นพระเจ้า ในเรื่องนี้ชี้เห็นว่า ธรรมดา พระโพธิสัตว์ที่สร้างบารมี มากแล้วย่อมมีผู้กราบไหว้ ไต่ถาม ปัญหาอยู่เสมอตลอดถึงเทวดาตลอดถึงเทวดาตลอดถึง